สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง TungtornChannel นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวสวนสัตว์นครราชสีมา
แม่เราจะขี่รถไฟหรือขี่รถจักรยานดี
ตังอยากเดินอะไร
จักรยาน
โอเค ไปกันเลย นี่นะคะ รถไฟ เราก็จะไปเช่ารถจักรยานกันก่อนนะคะ ไปเช่าจักรยานกัน เลย
ไป เลือกรถจักรยาน
โอ้ มีให้เลือกหลายแบบมากเลยนะคะ โอ้ จักรยานซ้อนท้ายก็มีตังเราเอาจักรยานแบบไหนอ่ะ
นี่มาดูนี่เขามีป้ายบอก เออ
มันก็เหมือนกัน
เอาสปอร์ตเดียว
ไหน อันไหน
อันนี้ไปเลือกไปเลือกกัน
ตังเอาสปอร์ตเดียวแล้วแม่อะ
นี่ คันผู้ใหญ่คุณแม่นี่เขาบอกคุณแม่
คุณแม่สี่สิบคุณลูกเท่าไหร่
ยี่สิบ
โอเคหกสิบบาทปะ
บัตรประชาชน
นี่ไหม
หนูบอกเลยว่า
ค่ะ ค่ะสแกนจ่ายได้ไหมคะ ได้บัตรแล้วนะคะ
ได้จักรยานแล้วนะครับ
ได้จักรยานแล้วนะครับ เราจะไปไหน
พาไปสวนสัตว์
ไปเถอะไปเลย ถ้าอยากดูแมวน้ำนะคะ นี่ไปติดต่อได้นี่เลยค่ะแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ดูแมวน้ำนะคะเราจะขับรถดูสัตว์อย่างเดียวค่ะ ผ่านจุดชมสัตว์นะคะที่เป็นเอ่องูกับจระเข้มาแล้วนะคะเราจะไม่แวะนะคะเราจะขับไปเรื่อยๆค่ะ บรรยากาศดีมากไหน
จระเข้ จระเข้
สวัสดีจ้าจระเข้ทำอะไรอยู่จ้า สวัสดีวันหยุดวันปิดเทอม
ลิลิง
ตัวอะไรคะ
ชะนี
ชะนี สวัสดีจ้าทำอะไรอยู่จ้า นิดปิ้ว
กะ กะ
ชะนี ดู อืมเราควรจะไปดูสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งมาถึงสวนสัตว์เราไม่ดูสัตว์หรอ
ก็นี่ไงสัตว์นั่งคุยกันอยู่นี่ นี่นั่งไอ้จริงๆอ่ะมันนั่งคุยกันนะเห็นไหม หนูเราสองคนเลยหนูตัวหนูตัวสีดำแม่ตัวสีขาว
โอ้โห เหนื่อยเหรอ แค่นี้เหนื่อยเหรอ
แม่เช่ากี่ชั่วโมงเนี่ย
แม่เช่าสองชั่วโมงแต่ว่าเขาบอกว่าเช่าสองชั่วโมงแถมฟรีหนึ่งชั่วโมง
แค่หนึ่งชั่วโมงยังจะเอาไม่รอดเลย
ยอมแพ้แล้วเหรอ
เออ
ยังไม่ทันดูสัตว์ถึงไหนเลยนะคะ ตังทอนก็ชวนแวะร้านค้าแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าตังทอนเขาจะซื้อขนมอะไร ได้อะไรจ้าพ่อหนุ่มน้อย กินด้วยได้ไหมนะ
อ่ะ
ตังทอน รู้สึกว่าตัวเองจะอายุเยอะแล้วนะคะ ถีบขึ้นมอเล็กๆแทบไม่ไหว ตังเราจะไปไหนกันอะ
ซอมอ
ฮะ
ว่าว่าว่า
อีหยังวะ มินิซู
โอ้เออ
ข้าปันไม่ไหวแล้ว มันปวดขาอย่างนี้ เฮ้ย นกฟลามิงโก้ สวัสดีจ้าทำอะไรกันอยู่จ้าสาวๆ ว้าวอุ๊ยอุ๊ยสีนี้สวยอ่ะ ที่จริงสวนสัตว์นะคะมีสัตว์เยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่ว่า
ถูกแล้วนี่ขยะรีไซเคิล แม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จอดแวะดู
แม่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  แม่ดูเขายกน้ำพอแม่
ทุกจุดนะคะ
เอาเว้ย
ขี่มาน้องตังขี่ตามแม่มา ขณะนี้เวลาห้าโมงครึ่งนะคะ ร้อนมาก ว้าวตังทอนแซงแล้วนะคะ
ไอ้นกนกยุงเนี่ย
ไหนอะ ไก่
ไก่สีบ้า
<laughs>
จุ๊จุ๊จุ๊
เออนกยูงจริงๆด้วย สวัสดีจ้านกยูง ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป
ช่างเลยมั้ง
ไปกับพี่แล้วสบาย
ไปกวาง
ไหน
กวางตุ้ง
เดี๋ยวพี่พาไปกินตับนั่นอะไรน้องตัง
ช่าง
ใช่น่ะ เขาให้เอาขึ้นได้ไหมจักรยาน
น้ำพกนิดนึง
ฮะ
น้ำพกนิดนึง
ว่าเป็นหยัง เฮ้ย ช่าง แป๊บนึงเดี๋ยวหาที่จอดรถก่อน จอดตรงไหนได้อ่ะ
ช้างช้างช้างใช่มันตัวไม่เบาอะไรลองไม่เป็น ช้าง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 ไอ้ตัวไม่เบา
ช้างช้างช้างโอ้ยอยู่ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ช้าง เอาไปไหนอ่ะ
มันมีหำด้วย
ฮะ
มันมีหำด้วย
ช้างอะไรมีหำ
ดูดิ ช้างมีหำ
อุ๊ย พูดอะไรอ่ะ
ก็ดูดิดูดิรูปภาพยังมีเลย
รักเธอเท่าช้าง
รักช้างเท่าเธอ
นั่นน่ะนั่นน่ะรักใครนะ
รัก
คอยาวยาวยาว เราไม่ได้เข้าไปดูใกล้ๆนะคะเพราะว่าตังทอนบอกว่า ไปขี่จักรยานเล่นดีกว่าเคยเห็นแล้วดีแล้วมันเคยเห็นแล้วอยากมาทำไมวะเนี่ยตอนนี้เราเข้าสู่อาณาจักรผู้ล่าแล้วนะคะ
ไหนสิงโต
อันนี้อยู่ในโซน
โอ้นั่นไงสิงโต
ฮะ
สิงโต
เสือ
อันนี้ไงอาณาจักรผู้ล่า
อาณาจักรผู้ล่าเสือสิงโต
ไหนอะ
ไหนอะ
ฮัลโหล มีใครอยู่เปล่า
ตั้งจอดเธอ อยากแวะดู
ไม่เห็นเห็นอะไรเลย
อยากแวะดูซัดน่ะ
ไม่ไปแล้วบาย นี่ไงตรงนี้ผัก นั่นไงเสือ
ไหน
นั่นแอบอยู่นะ
ไหนวะ
นั่นน่ะ มันแอบอยู่
ไหนไม่เห็นเห็นเลย
อุ้ยนั่นไงเสือเสือดาวเนี่ย เห็นไหม เสือดาวเสือดำ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อันนี้ตัวอะไรอะ อะไรอะเสือจากัว เนี่ย
ไหน
นี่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 
ไหน ไหนวะ
มันอาบมันอาบน้ำอยู่ นอนอยู่แม่มันนอนอยู่สองตัวเลย
นี่ไงแม่เห็นมันเดินเนี่ย
เนี่ยมันนอนอยู่เนี่ยตรงเกาะ
นี่ทั้งมันกำลังเดินมาแม่เห็นมันแล้วนี่
จิ้วจิ้ว เต้าเต้า
ทำไมลายมันน่ากลัวจังอ่ะ
ก็มันชื่อเสือดาว
โอ้ย พักก่อน นี่เหมือนเขาทำใหม่หรือเปล่าวะตัง
ครับใช่เขาทำใหม่ตอนนั้นที่อันนั้นไงจอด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 
เฮ้ยอยากลองขึ้นไปดูว่า
รู้ว่าเขาทำ What the hell เอาลูกระนาด
อันนี้อะไร วางไงหรืออะไร อ๋อฉันไม่สามารถหยุดจักรยานได้เลย
ไอ้อูดอูดอูด อูดอูดแม่อูด
ไหนอะ
เนี่ยอูดพีระมิดเนี่ยอู้เอ้าเอ้ย ไอ้อูด นายอูดพ่นน้ำลายได้ เนี่ยมันเก๋ามากเลย มันเก๋ามากเลย
สวัสดีค่ะพี่อ
เออูเออเออ
ด ทำอะไรอยู่คะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ TikTok ให้น้องด้วยนะ
มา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 
บ๊ายบาย
What the
อันนี้ตัวอะไรคะ ลามา ไหนลามา นู่นนู่นเจอแล้ว แอบอยู่ตรงนู้นเอง
แม่ให้อาหารนะ
อาหารใคร อาหารลูกหรือว่าอาหารสัตว์
แม่ให้ไหม
บอจ้ะ
โอเค เฮ้ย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 
สวัสดีจ้าอย่าอย่าเพิ่งมานะให้หนูไปก่อน
เฮ้ยชนะ
จ๊ะ ตั้งส่วนน้ำ
ฮัลโหล My name is ตุย จบแล้ว
ตั้งจะเล่นน้ำไหม
เรมซี่ ไปเลยอาชิเกโร่โวชิซืออานะอาซเน ติดลิขสิทธิ์แน่นอน
ช่างภาพมือไม่ค่อยนิ่งนะคะเนื่องจากเรา
เอาไหมเอาไปเอาจักรยานไปคืนเขาก่อน
ขี่จักรยานไปแล้วก็ถ่ายไปนะคะ ด้วยมือข้างเดียว
แม่ครับเอาจักรยานไปคืนเขาก่อน
อะไรนะ
เอาจักรยานไปคืนเขาก่อน
คืนใคร
คืนเขาไงไป ไป
ในระหว่างที่เรากำลังจะเอาจักรยานไปคืนนะคะ เราก็เจอกับ
กวาง
กับ
กวาง
กวาง
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอรู้บ้างยัง เออมึงอย่าไป
สวัสดีจ้า ตังถ่ายรูปให้แม่ดูอ่ะ แม่อยากถ่ายรูปกับกวาง
โอเคไปเลย ไม่กัดหรอก
สวัสดีจ้า มันจะกัดนะ
ไม่กัดหรอก
ไม่กัดหรอก
ไปเลย
ไม่ ได้ไหม
ใช่ แชะ หายแล้ว
โอเค เอา ถ่าย นี่จะไปไหนกันต่อ
ไปเล่นเรือเป็ด
ฮะเรือเป็ดเรือเป็ด
แล้วก็ไปเล่นรถเอ่อบึ้นบึ้น
บึนบึน
แล้วก็ไปเล่นรถโกคาร์ท
ชีวิตมาก
แล้วก็มอไซค์จิ๋ว
แล้วแม่จะเล่นได้เหรอแม่โตแล้ว
เล่นได้
แม่แม่เป็นคนถ่ายวิดีโอให้หนู
ไม่เอา ไปเล่นแล้วบอกว่า
ไปกันเลย
เลโก้อาจิเกโร่โหชื่ออันอาชื่อนี่
นี่จะไปเล่นอะไรเนี่ย
เล่นเอ่ออะไรเนี่ยเขาเรียกว่าเรือหันษา
เรือหันษา จิ๊บถอดรองเท้าก่อนนะจ๊ะ
เรือ แม่ นั่งขึ้นหัวเขาเอง
เรือกำลังมา
เรือกำลังมา ครับผม
หมุนได้ไหม เอาไอ้ตั้น
ไง
ทำยังไงอะ
แม่ยศได้เป็น
แอดแอดแอด
ไอ้ลูกใหญ่ เฮ้ยอายุ
อ้าวมันหมุนเอาตายแม่ทำไม่ได้ ตัง นี่ นี่
ตอนนี้ครับแม่ผมกลายเป็นเด็กน้อยไปแล้วนะครับดูสิ
โอ้ยโอ้ย
เนี่ยแม่ผมเนี่ยขับเรือเป็นนะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะยิงบอลให้ดูครับโป้งนี่เลยครู นี่นางกระเด็นเลยครับครู เนี่ยแม่ผมหนีแล้วครับ ผมก็โยนบอลไปเลยโป้งนี่นี่ได้บอลแล้วนะครับโอ้
ตัง
นี่ครับข้างหลังมีอีกเยอะเลยโอ้โอ้
มีตัง
ยิงแม่ผมเลยนะครับโอ้โห
หมุน โอ้ย
ไม่ไหวแล้ว
ตัง ไอ้ตัง
ตอนนี้ครับผมได้ลูกใหญ่มาแล้ว แม่ผมเปียกเป็นลูกบอลเลยนะครับผม
นี่ก่อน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 
เอาลูกบอลโยนไปแล้วครับปุ๊บนะครับเดี๋ยวผมจะลูกบอลสีชมพูนะครับสีชมพู
นี่ก่อนนี่ก่อน
เออเลยโอ้โหเต็มหลังเลยครับผู้ เอาอีกลูกไป <laughs> กระเด้งเลยครับผู้ เดี๋ยวผมจะเอาลูกบอลก่อนนะครับ มาละ อื้อโป้งโดน
โอ้โห ตามโดนแน่
headshot headshot
โดนโดนโดน
มา อย่าชนเรือ อย่า เอาไป เก็บลูกก่อนเก็บลูก
ไปไหนเนี่ย
ไปสนาม ไป
อันนี้จุดและถ่ายรูปนะคะ
ส่งยังแบ๊ก เข้าสวนน้ำก็ต้องล้างเท้าก่อนนะครับ อุ้ย มา
อุ้ยมาเลยเนาะ
เนี่ยหน้าข้างในอะตรงถังอะโคตรหนักว่ะ
รู้ได้ไง
เคยลองแล้ว สุดไปก็พื้นเลย
อันนู้นนะ
อ่าแล้วก็มี
ทำไมเสือแขนไม่เท่ากันล่ะ แขนเสือไม่เท่ากัน แขนเสือไม่เท่ากัน แขนเสือเนี่ยไม่เท่ากันเอาออกมา ไปเลยไปเลย อืม ครับ เอาแว่นหาย แว่นหาย นู่น เป็นอุโมงค์ ฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอวกาศแห่งนี้เรา
ได้ หนึ่งสองสาม โอ้โห
งง
หาย
เขาใส่ใส่หมวก
เนี่ยไม่ได้ดูหมวกนะเพิ่งไม่ดูก่อนได้นะดูนะ ผมไม่สนใจที่คนที่เขาจะ ผมไม่สนใจที่
ของฝากที่ระลึกนะคะ แล้วก็พวงกุญแจ น่ารักไหม นี่นะคะ กลับก่อนนะคะสวนสัตว์เดี๋ยวมาใหม่นะ